อ๋อไงง่อง เอาของลงไปแจกแม่ใหญ่ เลี้ยงหลานอยู่เถียงนา <laughs> เถียงนาน้อยๆ รองเท้าพร้อมขนมพร้อม โอ้ขนมหนึ่งก้อน ขนมหนึ่งก้อน ผสมสิ <laughs> แต่ว่ามีหมาเห่าเด้อ <laughs> หมาเห่า ไปเบิ่ง คุณยายคุณยาย กำลัง ลงไฮ่ลงนา ในช่วง ฤดูกาลทำนา โคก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  โคกนา ชึกชึก โอ้เข้าก็มี ถ่ายด้วยถ่ายด้วย สบายดีคุณยาย ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่จ้า
มาแต่ไสน้อ
เอาของมาแจกเอาของมาแจก
เอาของ
ตัวเล็ก กินขนมไหม
ย่า
ตัวเล็กตัวเล็ก
เนาะนี่
ฮะ
ถามแน่ย่าปู่อยู่ไส
อยู่โพนวิสัยหนองคาย
ว้า
เดินทางมาไกลแท้
มาเที่ยวมาเที่ยว
มาเที่ยว
มาแจกเสื้อผ้ามาแจกของ
ย่าปู่มาตั้งไกล
มา ไหว้หอไตร
โดยแล้วสิเมื่อใช้นี่
จะไปเมืองชล
โอ้
ยังอีกไกลบ่
ไกลแล้ว
เมืองชล
ไกล
บ้านโนนสว่างนะ
โอ้ไปเลยแต่แล้วเลยนะไปอีกหนึ่งผ่าน
เลยไอ้
ไกลหั่นแหละสิไปเมืองชล
เลยอิหยังไปเลย เลยสี่แยกแก้งกอกบ่ไปนะเลยไอ้
โดยเลยแยกแกกอกตะแล้ว
หอตาแล้วอะออกตาแล้วบ่
ออกตะแล้วแล้วไปนอนแดงมาผา
ออกตะแล้วตะแล้วเลย เออดอนแดงปลาผาแกงกอกไปสิไปทางพี่
เออไปทั้งนี้
ทางพี่สิไปแกงกอกไปทาง
บอกมาพี่
เออ
พี่ เลี้ยวขวาเลยสิไปแกงกอก
เลยไปอันดอนแดงปลาผาก็ขึ้นเมืองชน
คันนั้น ย่าปู่สิไปเมืองชนเลย ไปทางนี้เดิน
เนี่ยปู่มาจาก
เออ
ตรง
เขาบอกว่าไปบ้านทางบ้านตาแล้ว
คน
เอ้ย
ก็ได้
โอ้ยไปทางแล้วหาแล้ว
แมนแมนทางนั้นแหละ
บ้านตาแล้วเลี้ยวขวาเนาะ
เอ้ยถาม
เดี๋ยวไปทางซ้ายเดี๋ยว
ทางซ้ายซ้าย
ไปดอก
ไปฮอดซ้ายเลยอันนั้นเพราะว่า
เออ
ถามไปดอก
ไป
ถ้าไปทางขวาหาย่าปู่สิไปแกงกอก
ไปแกงกอก
เออคันที่ไปเมืองชนน่ะมันที่มีทางดอกแต่ย่าปู่ไปฮอดตะแล้วแล้วก็
ก็ถามเพื่อนตะแล้ว
ถามมันไม่ออกไปอีก
ไป
มันสิ
เออ
เรื่อยๆนะ
ฮู้ดอกมันเห็น
เออเขาบอก
บ้าน
มาจากมือแหละหลวงปู่
มาได้มาแต่วันที่ 7
เดี๋ยวนี้ก็วันที่จะได้แล้ว
วันที่7ขึ้นมาจากโน้นไปบ้านใน เมืองสองคอนมุนนะ
โอ
เออปาก
้มา
เมืองสอง
สองเมืองคอน
แต่เมืองคอนพู
คอน
มาไปเรื่อยๆมาหอไตเลย
มางานศพพระ มรณภาพที่เมืองสองคอน
โดยโดยโดย
อืมอยากจะมาตั้งมาเที่ยวเลย
ก็เลยมาเที่ยวไปเรื่อยๆ
โดยโดยโดย
อ้าปู่มาตั้งไกล
แล้วแวน เห็นนั่นเที่ยงละแวบ่เนี่ยหลวงปู่แบะแวบ่นี่จังหวะ
ฮะ แม่น
โดย
<laughs> ซื้อหยัง ซื้อหยัง
บอกนะ เด็กหญิงมิ่งขวัญค่ะ
เออขนมขนม
อาตุยาเลย
หลวงตาให้ขนม
หลวงตาได้เอาขนมใหม่นกมาลูก
เรียนไปหา ว้าย่านย่านหลวงปู่อ่ะลูกอ่ะเด็กจะกินขนมโอ้ย
ย่า
ให้ขนมไอ้รองเท้าผู้ใหญ่
หลวงปู่เอามาเอง
เสื้อผ้าหนึ่งถุงนะ
โดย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 
เออ
มีของเด็กด้วยของผู้ใหญ่ด้วย
มีของเด็กด้วย
โดยโดยโดย
มีของเด็กด้วยเห็นบ่เห็นบ่มีของเด็กด้วย
จะมานอนที่บ้าน โนนสว่างนี่หนึ่งคืน จะไปบ้านใน ยูทูบเบอร์
ออกแต่โน่นสว่างหน้านี่
โนนสว่าง
พี่โน่นสว่างพี่แล้ว
บ้านโนนสว่าง
โน่นสว่างทางนี้แหละพี่
แล้วก็มาหอใจเดี๋ยวบัดนี้สิไปเมืองชนต่อ
จัง
จะไปบ้านโนนสว่างก่อน
ใช่เหรอมันโน่นสว่าง
ตั้งแต่เขาก็บ่รู้
ว่าแม่นหน้ากายมาเลยโน่นสว่าง
เขาบอกว่าไปทางบ้านตาแล้วก็ได้
โอ้
มาทางบ้านตาแล้วก็ได้นะ
ถ้าถามพออีนางแล้วฮู้
หรือว่าโน่นสว่างเมืองชุนพูนแล้ว
บ้านโนนสว่าง เมืองชนนะ
แม่นแม่นกับโน่นสว่างพูนแล้วเมืองชุน
ไอเลี้ยวซ้ายเนาะ
โดยโดยเลี้ยวซ้าย
แม่นแม่นไปฮอดตะแล้วแหละเนี่ยปู่ก็ถามทางไปอีก
ออกจากนั้นก็จะไปนู้นลงไปทางไอ้ปากเซ่ปุ่นนะ
กลับลงพูน
ไป
ปากเซ่ครับทั้งอุบล
เลยไปเรื่อยๆบัดนี้ โดยโดย
ออกไอ้ อย่างอะ ทางอุบลปุ่นนะ
กลับไปเรื่อยๆ
จะไปอัตตปือไปปาก
ไปทาง ปากเซช่องเม็ก
มาจากคน
เซ่ไปเซ่
พู้นแหล้ว
หลวง
กองลงไปทาง
ปู่มาผู้เดียวนี้
ฮะ
มาผู้เดียวนี้
มาผู้เดียวกับ โซเฟอร์โรดเพิ่นนั่น
กับเสื้อพลุด
ไปนะ
โดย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 
โดยโดยโดย
อยู่ดีสำบายเด้อ
โชคดีโชคดีสาธุ
โชคดี
<laughs> ไปฮอดบ้านตะแล้วเลี้ยวซ้ายเนาะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โอ้เป็นโนน โนนบ้านจุ่มกลุ่ม